เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota นะครับ Toyota Corolla เครื่องเกียร์ดีสีสวยเลยครับกับราคาถูกๆ 29,000 บาทนั่นเอง Corolla ปี 95 ครับเล่มเอกสารครบ รถบ้านครับสภาพดีพร้อมใช้ได้เลยเครื่องเกียร์ดีแอร์เย็น เครื่องเสียงมีฟังครับไม่เหงาเปิดเพลงพังสบายๆเกียร์ธรรมดาอึดทนขับสนุก บอดี้ดีครับสีสันก็ยังโอเคครับยังสวยกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเบาะหุ้มหนังไว้ครับ ห้องโดยสารสภาพสมบูรณ์ครบๆมีแผงซาวด์ด้วยนะครับมีชุดเครื่องเสียงด้วยเปิดฟังเพลงกันได้ 29,000 บาทครับพิกัดดูรถอยู่ชลบุรีเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันเท่านั้นนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าสนใจก็ติดต่อกันโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ